เราอยู่ที่ครัวเชฟปองนะคะ เมนูหลักๆที่เราสั่งมาวันนี้ก็คงเป็นปลาค่ะเพราะว่าเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูรายการอาหารแต่ละอย่าง อันนี้เริ่มจาก ปลาช่อนลุยสวน ตัวใหญ่มากทุกคน อันนี้เป็นปลากดคังต้มยำ
อืม
เนื้อขาวจั๊วเลย
สดสด
เนื้อขาวจั๊ว
อืม
อันนี้เป็นข้าวผัดปลาเค็ม
อืม อืม
เดี๋ยวรอก่อน อันนี้เป็นฉู่ฉี่
อ้าว อืม
ฉู่ฉี่ปลาอะไรคะ ปลาลังใช่ปะ
อืม
นี่เป็นปลาลัง คือเขาเอาปลาทอดก่อนนะคะ เป็นชิ้นอย่างนี้ เรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า
อืม ก็ผัดปลาเค็ม
ข้าวผัดปลาเค็ม นี่โอ้โหดูปลาเค็มแบบ จุกๆไปเลยครับ ดู หอมมาก
สุดท้ายละ
หอม ค่ะ
ครับ
กุ้งซอสมะขามนะครบแล้วนะคะ
ครบแล้วครับขอบคุณครับ มาอ่ะอย่างแรกที่กินก่อนเลยโอ้โห
อร่อย
เป็นการรีวิวที่แปลกมากเพราะว่าของยังไม่แนะนำไม่ครบแล้วก็กินเข้าไปเลย
ข้าวผัดปลาเค็มหอมอร่อยมากค่ะข้าวนี่เป็นข้าวหอมเลยนะ
อืม อืม อืม
อ่ะมาเมนูนี้ดีกว่าเมื่อกี้เพิ่งมาเสิร์ฟเลยค่ะอันนี้เป็นกุ้งซอสมะขามนะนี่ดูไซส์กุ้ง
อืม อืม
มาร้อนๆเลยจ้า
หิวแน่เลย
ซอสมะขามนี่ปะ
อืมใช่นั่นแหละสอนมะขาม
ใส่น้อยๆ หวานๆเปรี้ยวๆหอมๆแบบจุยซี่จุยซี่นะ
อืม
อร่อยอ่ะ คือแบบไม่มีกลิ่นเหม็นน้ำมันใดๆอะไรเลย
อืม
เนื้อก็แบบ เด้งๆรสชาติกำลังดีเลยค่ะ อันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลา
ชูชี เป็นปลาลัง
ปลาลังเนาะ
เอามาทอด แล้วก็ชูชี มาแล้วอืม
ฉู่ฉี่ปลาลังค่ะ
อืม
โหอันนี้เผ็ดชอบแน่นอน มีความเผ็ดได้หลายระดับด้วยค่ะ
อืม
เมื่อกี้เราสั่งเผ็ดกลางก็เผ็ดแล้วทุกคน
อ่าอ่า
มาอันนี้เป็นต้มยำปลาคังนะคะ เนื้อขาวจั๊วเลยค่ะ หอมสมุนไพรมาก รสชาติแบบกำลังดีเลยค่ะ
น่าทานเลยนะคะ
อันนี้เป็นลุยสวนนะคะ
ครับ
น้ำมา
ปลาช่อนมาตัวเบลเลอร์
เป็นปลาช่อนนะคะ แบบเครื่องแน่นๆไปเลยอะเนื้อก็เนื้อปลาขาวจั๊วเนื้อปลาขาวจั๊วเลย
อืม
ต้องบอกว่าถึงเครื่องทุกจาน รสชาติดีอร่อยมากค่ะแนะนำครัวเชฟปองนะคะ โอเคไปกินแล้ว
อืม